สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกา63 นะครับ เช้านี้มาทานโจ๊กกันนะครับ โจ๊กเป็นโจ๊กไข่ธรรมดานะครับ แล้วก็อีกชามหนึ่งเป็นโจ๊กไข่ทุกอย่างไข่เยี่ยวม้านะครับในร้านนี้พอดีรับเข้าโครงการ 50-50 ก็ทานแล้วก็ด้วยความประหยัดไปครึ่งหนึ่งของราคาที่ทานนะครับ รสชาติถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเป็นรสชาติที่ก็เป็นเจ้าดังเจ้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ก็หิวๆเช้าๆแบบเบาๆนะครับ ก็ทานได้ แต่ก็ขออภัยนิดนึงครับ อันนี้เป็นคลิปกลางคืนนะครับกลับจากไปงานขาวดำมาหิวก็เลยแวะทานนะครับ ก็ปกติเราทานโจ๊กหลายคนก็ทานแบบแค่พริกไทยนะครับ ก็แล้วก็ซอสซีอิ๊วหน่อยหนึ่งก็ทานได้ แต่บางท่านก็อาจจะใส่น้ำส้มพริกป่นนะครับลงไปก็ได้ความอร่อยที่แบบรสจัดรสชาติจัดจ้านขึ้นในระดับที่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยสไตล์คือพริกไทยดำกับซอสซีอิ๊วนะครับซีอิ๊วขาวนะครับแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าตัวของโจ๊กเองเนี่ยความหอมของความเรียกอะไรน้ำซุปใช่ไหมครับแล้วความละมุนของข้าวที่นำมาเป็นโจ๊กเนี่ยนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับร้านนี้ถ้าพูดถึงรสชาติของความหอมของโจ๊กที่ยังไม่ปรุงเนี่ยผมให้8เต็ม10นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ไม่มีหลักเกณฑ์ไม่ได้เรียนจบไม่ได้มานั่นนี่อะไร แต่เป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยว่ารสชาติเขาเป็นแบบนี้นะครับ ก็อยากให้มาทานด้วยกันนะครับดูเพลินๆไปนะครับ เดี๋ยวมันจะช่วงนี้มันคลิปนี้จะมีทั้งหมด3ตอนนะครับ เดี๋ยวเข้าตอนที่2ที่3เดี๋ยวผมมาพูดคุยทีนึงอันนี้ทานโจ๊กด้วยกันแล้วก็ฟังเพลงเพลินๆไปนะครับ จบจากโจ๊กมีคลิป ที่ผมไปเที่ยวที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ เกาะเกร็ดนะครับ ก็ เป็นคลิปประมาณสัก2 เดือนที่แล้วนะครับ คลิปสั้นๆ แต่ว่า ก็เสียดายครับ เลยขอนำมารวมเป็น1ใน3คลิปของวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีตลาด นะครับ ที่อยู่ในบริเวณวัด <coughs> ท่าน้ำนะครับ ก็มีวันตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันนักหยุดนักขัตฤกษ์อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ วันนี้เมื่อก่อนมาหลายครั้งนะครับ เพราะว่าเข้ามาสะดวกของกินเยอะ กว้างขวางที่จอดรถเยอะมาก นะครับ สะดวกสบาย <coughs> ก็ เป็นอยู่ในเขตของจังหวัดนนทบุรี นะครับ เข้ามาทางเส้นราชพฤกษ์นะครับ ถ้าใช้ GPS นำก็อันนี้ไม่หลงครับ ค่อนข้างจะมีคนมาเช็คอินเยอะ เลยจุดที่พิกัดเลยไม่พลาด นะครับ ก็วันที่มานี่ก็ ตอนนั้นก็ วันรู้สึกจะเป็นวันเสาร์มั้งครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่อาหารนี่ร่อยหรอลงไปเยอะเลย นะครับ ก็ วันนี้เขามีบริการเกี่ยวกับเรื่อง หนึ่งก็คือเรื่องปล่อยปลานะครับ หน้าวัด ทำบุญปล่อยปลาหน้าวัด นะครับ แล้วก็มีเรือ ของเทศบาลเนี่ยนะครับ เทศบาลนนท์เนี่ยให้บริการฟรีนะครับ สำหรับทุกท่านที่สนใจไป ไหว้พระเก้าวัดทางเรือ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายเราจะจ่ายได้ค่าใช้จ่ายก็จะมีว่าไปทำบุญแวะตามวัดต่างๆทำบุญ ใส่ตู้บริจาคซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับอันนั้นก็เป็นอัธยาศัยของเรา แล้วก็บางวัดก็จะมีของขายของชาวบ้านนะครับ ของวัด นำมาจำหน่าย นำมาให้ผู้ที่สนใจ ซื้อกลับบ้าน นะครับ <coughs> วันนี้ นอกจากที่จะมีบริการแล้วเนี่ย วันนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องของหมาพันธุ์ โกลเด้นนะครับ ที่ทางวัดเลี้ยงไว้เยอะมาก นะครับ ที่มีคนทำคลิปเยอะนะครับ ว่าช่วงเย็นนะครับ ประมาณถ้าจำไม่ผิดบ่าย 3หรือบ่าย 4ประมาณช่วงนี้นะครับ ทางโกลเด้นเนี่ยเขาจะลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำ เป็นฝูงเลยนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีความอ่อนโยน แล้วก็ไม่ก้าวร้าว เราสามารถไปดูใกล้ๆได้ เดินผ่านเขาได้ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่เข้าไปกลางวันเนี่ยเขาจะนอน แต่เย็นมาก็คือไปว่ายน้ำ ถ้าท่านสนใจลองค้นดูใน YouTube มีครับ เกี่ยวกับสายพันธุ์นี้เขามา น่ารักครับ น่ารัก อันนี้ก็มีการปล่อยปลาก็พอดีมาแอบดูเขาปล่อยปลาหมอท้องแก่ นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ดีนะครับ การที่ให้ทานเขา ให้ชีวิต เขามีชีวิตต่อไป เพื่อจะให้เขามีลูกมีหลานสืบพันธุ์ต่อไป ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่าชื่นชมนะครับ แล้วก็ปลาหมอก็สามารถอยู่ในลำน้ำที่ ไม่ไหลเชี่ยวอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็สองข้างทางก็จะมีผักตบมีอะไร ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยเขาอย่างดี นะครับ เหมือนเดิมครับ บรรยากาศท่าน้ำ มีความร่มเย็นร่มรื่น นี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ยังเป็นก่อสร้างอยู่เดินข้างๆลำบาก นะครับ ข้างในก็ วาฟเฟิลครับวาฟเฟิลไส้ทะลัก นะครับ เดี๋ยวสักท่าน จะได้ชมภาพนะครับ การทำของเขาซึ่ง ถามผมว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยของความเป็นไส้ของเขานะครับ ราคาก็สตาร์ทอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิด 30 บาท แล้วก็อยู่ที่ท็อปปิ้งว่าเราจะ เอาท็อปปิ้งกี่ชนิด ที่จะใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวชมภาพไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าถึงตอน ทำแล้ว มาถึงแล้วพอดีครับ <coughs> นี่ครับ ดูไส้ฝอยทองที่เขาใส่นะฮะ ใส่เยอะมาก นะครับ ชิ้นนี้รู้สึกจะเป็นฝอยทองกับลูกเกด สองอย่างเนี่ยราคา 40 บาท ถามว่า ราคาสูงไหมสูงสำหรับวาฟเฟิลแต่ว่าให้ดูไส้ ที่ให้นะครับ ไอ้ฝอยทองนี้ให้เยอะมากๆ ต้องย้ำว่ามากๆเลยครับ สำหรับท่านที่โปรดปรานฝอยทองอันนี้สะใจแน่นอนนะครับ อันนี้ทำสำเร็จรูปไว้แล้วนะครับ ถ่ายให้ดู นะครับ ภาพบางภาพกระตุกนิดนึงครับ เพราะบางภาพเนี่ยมันเสียตัดแล้วมันกระตุก นะครับ อันนี้เป็นบรรดาท็อปปิ้งที่มีให้ลูกค้าเลือก ครับ ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับก็ชอบหวานๆหน่อยนี่ฝอยทองนี่ใช่เลย นะครับ เห็นทางร้านก็บอกเขาจะมาขายวันเสาร์อาทิตย์ นะครับ มาขายเสาร์อาทิตย์ก็ เดี๋ยว ที่สำคัญก็ถามเขา เขาก็บอกว่า เขา รับสอน นะครับ พร้อมอุปกรณ์ รับสอนพร้อมอุปกรณ์ก็คือชุดนี่ฮะทั้งชุดไอ้เตา ถ้วย บรรดาที่อุปกรณ์ที่ใช้ นะครับ แล้วก็การผสมแป้งนะครับ คือทุกอย่างนี่ให้หมดยกเว้นแป้งที่ต้องเขาจะมาสอนในการที่จะผสม สอนในการที่จะ ปิ้ง ให้เป็นเลย สามารถนำไปเปิดร้านขายได้เลยนะครับ เขาคิดหลักสูตรนี้อยู่ที่ 6,900 บาท นะครับ แล้วก็เน้นว่ามาสอนที่บ้านของผู้ที่สนใจ เพราะอุปกรณ์ นะครับ ก็คือเรียนกับเขา2 ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้ว ลองทำแจกชาว คนที่รู้จักแจกคนในบ้านทานแล้วว่ารสชาติผ่านไหม นะครับ ถ้าผ่านก็สามารถวันรุ่งขึ้นก็เปิดร้านได้เลยนะครับ ถ้ามีสถานที่มีอะไรพร้อม เพราะอุปกรณ์ก็มีไปครบเลย นะครับ ก็ ฝากถึงทุกท่านที่สนใจ นะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วก็ลองติดต่อมีเบอร์ดูด้านท้ายๆคลิปของคลิปนี้นะครับ มีเบอร์ติดต่อของ ผู้สอนนะครับ ก็ระหว่างที่รอเขาทำก็คุยกัน แต่พอดีว่าเสียงมีทั้งเสียง เพลงเสียงคุยเสียงอะไรเสียงดังมาก ก็เลย ตัดเสียงออกหมดเลยครับ ใช้ การบรรยายดีกว่า นะครับเพื่อทุกท่านจะ ได้ฟังได้ชัดเจน ดูภาพไปแล้วก็ฟังคำบรรยายไป จริงๆผมหลีกเลี่ยงการที่ไม่อยากจะบรรยาย เพราะว่า ด้วยที่ผมไม่มีสคริปต์ผมพูดสดดูตามภาพและพูดสดเลย นะครับ มันก็อาจจะตะกุกตะกักบ้าง หรือว่ามันไม่ต่อเนื่องบ้างอะไรยังขออภัยจริงๆ นะครับ นี่ครับของตัวที่เป็นฝอยทองจะเห็นไส้ นะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ตัววอฟเฟิลนี้ ท้องแทบแตกนะเพราะว่าไส้เยอะมาก นะครับ นี่ครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับผม และนี้เป็น เบเกอรี่นะครับ ชื่อร้านนนท์อยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับ ร้านนี้คนซื้อเยอะมาก เพราะขายของขายเบเกอรี่เนี่ยระดับราคาตั้งแต่ ไม่ถึง 10 บาท ไปชิ้นละ 30 5 30 ขึ้นนะครับ แต่ว่าน้อยมาก ส่วนใหญ่ราคาอย่างที่เนี่ยขนาดเท่าฝ่ามือผมนี่ก็ 20 บาท ทั้งเซตที่นำมาโชว์เนี่ยนะครับ 20 บาทหมดเลยนะครับ ทุกชิ้นชิ้นละ 20 บาท อันนี้ก็ 20 บาท นะครับ อันนั้นเป็นชั้นขวานี่เป็นในอะไรอะฝอยทอง ไม่ใช่ฝอยทองโทษทีเป็นหมูหยอง นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยผมก็เรียกไม่ถูก แต่เป็นหน้าฝอยทองนะครับ รสชาติดีนะครับ ไม่ใช่ว่าราคาขนาดนี้แล้วรสชาติไม่ดี รสชาติดีมาก อยากถ่ายบรรยากาศในร้านดูแต่ว่ามันก็ ลำบากครับ คนเต็มร้านเลยนะครับ ซื้อกัน อันนี้ผมซื้อมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันถ้าเกิดเป็นเงิน คิดเป็นเงินจริงๆอ่ะ170 บาท เพราะมันมีตัวหนึ่งราคาจะสูงกว่าเพื่อน อยู่ที่ 30 บาทนะครับตรงนั้นเป็น 20 บาท นี่ก็ 20 บาทหมดนะครับ ก็หมด 170 บาท 170 บาทเนี่ยจ่ายก็ครึ่งเดียวของโครงการ 50-50 นะครับ ก็ โหได้ความหวานเข้ามาเติมในเส้นเลือดเยอะเลย นะครับ ผมว่ารสชาติของเขาเนี่ยมันขึ้นชื่อนะครับ ถ้ามาท่าน้ำนนท์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้ารู้จัก แล้วก็นั่นนะ ผมไม่พลาดนะครับ เพราะคนมันเยอะจริงๆ ไปกี่ครั้งกี่ครั้งคนก็เยอะ นะครับ อันนี้อร่อยครับ อันนี้เป็น โลออเขาเรียกนะ โลเรียกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย รสชาติดี ครีมดี แป้งนุ่ม หวานอร่อยเลยครับ ก็ถ้ามีใครมาไปแถวท่าน้ำนนท์นะครับ แล้วก็เดินหาเบเกอรี่ ชื่อร้านนนท์ จะใช้นนท์เบเกอรี่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ก็ถ้าทุกท่าน สนใจผ่านไป หรือว่าข้ามฟาก หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองแวะดู นะครับ แต่ที่จอดรถจะลำบากหน่อย นะครับ แนะนำทุกท่านถ้าอยากไปเดินเล่นเนี่ยจอดรถที่บิ๊กซีนนท์นะครับ แล้วก็นั่งรถเมล์ไปง่ายกว่าเยอะ หรือไม่ก็เสี่ยงลองเข้าไปดูเผื่อจะมีที่จอดนะครับ แต่ว่าบอกตรงเลยน้อยมาก แทบจะไม่มีเลย นะครับ คลิปนี้ก็หนักไปทางด้านของทานอย่างเดียว เพราะว่า ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน แล้วก็ ตอนนี้ชุดหยุดยาว 4 วันเนี่ยต่างจังหวัดคนคงเยอะมากนะครับ ไปไหนก็ลำบาก แย่งกัน ทั้งไปทั้งกลับ ก็ ขออยู่กรุงเทพดีกว่า นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ดูกันเพลินๆไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะไลค์ มาแชร์ และที่สำคัญก็คือมาเม้นนะครับ ก็จะได้กลับไปหาท่าน ถูกตัวนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือของท้ายคลิปก็ฟังเพลงเพลินๆไปนะครับ แล้วโอกาสหน้าเดี๋ยว ยังไม่รู้จะทำมีคลิปอะไรเกิด ที่จะทำนะครับ เดี๋ยวลองหาดูอีกทีหนึ่งครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอให้มีความสุขในการพักผ่อนในวันหยุด สวัสดีครับ